Celica ปรับใหม่ ulti ข้ามกำแพงได้ ใช้ข้ามแบบนี้ครับปึ๊บแล้วก็ยิงปึ้งปึ้งเห็นไหม แล้วก็ซิกแซกมาตรงนี้ก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Celica นะครับ แน่นอนว่าล่าสุดตอนนี้ Celica สามารถใช้ ultimate นะครับ ข้ามกำแพงได้แล้ว แล้วสังเกตแต่ละ skill นะ เนี่ย skill 2ได้เกาะ skill 1วิ่งเร็ว <laughs> โอเค เซิร์ฟนี้บางคนอาจจะเล่นแบบ ping ๆหน่อยนะครับ มาดูครับ ulti เราสามารถ ใช้ข้ามแบบนี้ครับปึ๊บแล้วก็ยิงปึ้งปึ้งเห็นไหม แล้วก็ซิกแซกมาตรงนี้ก็ได้ด้วย flicker เนี่ย ก็คือแต่ละ skill นี้สามารถใช้แก้ทางหลายๆตัวได้ ใช้หนีอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ดันไป อาจจะต่อใช่ไหม ต่อแบบนี้เราข้ามไปเลยครับปึ๊บ เนี่ยเขาก็เสียเวลา ที่จะมาเดินมาตรงนี้อ้อมมาตรงนี้ไหม ตาย <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไปเจอตัวที่แบบมี skill ข้ามขื่อเยอะๆนี่ก็ยากอยู่นะเพราะเราก็มีจำกัดเหมือนกัน มันจะมี trick ในการเล่นนะครับ สำหรับ Celica นะ อย่าง ulti ไปปุ๊บเรากด1คือมันจะกลายเป็นร่างวิ่งเร็วเลยนะ โอเค เซิร์ฟนี้ก็ปรับไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mage อย่างเตียวเซียนนะ skill ที่จะคล้ายคลึงกับ HOK นะครับ เห็นไหม คือมันสามารถใช้ซิกแซกได้ เติมพลังแฝง เรียบร้อย หลายจังหวะเราสามารถมี skill ulti เอาไว้แบบ วางป้อมปืนในจุดที่มันปลอดภัยก็ได้นะครับ แล้วก็ยิง ประมาณนี้ อะไรเนี่ย เช็ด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  อุ๊ย เราก็สร้างป้อมปืนแล้วก็ยิงปึ้งปึ้งปึ้ง มันก็เพิ่มระยะขึ้นมานะเพราะว่าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไง เคลื่อนที่ไปวางป้อมปืนนะครับในจุดที่จะยิง
Your team has destroyed a tower.
โอเคเดี๋ยวลองหน้าป้อม เนี่ย เราเพิ่มระยะปึ๊บ ประมาณนี้ นะ ถือว่าเป็นการปรับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเค ก็เป็นการทดลองเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ ตาย แล้วติเร็วมากเลย โอเค ชนะ ประมาณนี้ครับสำหรับการปรับ